สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ New Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านใน Facebook ครับผม ทุกคนน่าจะเคยประสบปัญหาเหล่านี้นะครับ เปลี่ยนรหัสยังไงทำยังไง วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยแล้วกันนะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยกันกดติดตามนะครับ มาเรามาดูวิธีการสอนกันเลยดีกว่า อันดับแรกครับไปที่แอป Facebook หลังจากนั้นกดไปที่ขีด3ขีดข้างบน ผมขออนุญาตเอากล้องออกนะฮะ ให้ทุกคนเลือกมาตรงที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วกดไปที่การตั้งค่า และจากนั้นเนี่ยครับมันจะมีคำว่ารหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย กดแปะไปเลยนะครับ และจากนั้นมันจะมีคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้การเข้าสู่ระบบเปลี่ยนรหัสผ่าน นี่ครับเราก็ใส่รหัสผ่านปัจจุบันนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่คือรหัสของเราที่เราจะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราจะเปลี่ยน ถ้าสมมติใครที่จำรหัสตัวเองไม่ได้ในปัจจุบันนะครับ วันนี้ทำยังไงไปดูกัน อันดับแรกกดไปที่คำว่าลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ กดแตะไปเลยครับ อันนี้เขาจะมาโชว์ตรงที่ว่าส่งรหัสไปผ่าน SMS แล้วก็ Gmail นะครับ งั้นอันนี้เขาบอกว่าส่งรหัสผ่านไปทาง SMS เรากดไปที่คำว่าดำเนินการต่อนะครับ เขาก็จะส่งรหัสคือรหัสคู่นะครับ เนี่ยปอนรหัส 6 หลักนะครับ ถ้าทุกคนสมมติคนเลือกอีเมลเห็นไหมอันนี้ข้อความนี้ไว้แล้วแล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ 574464 แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ถ้าสมมติใครเลือก Gmail นะครับหรืออีเมลนะครับ ให้ทุกคนไปที่แอป Gmail นะครับ นี่ครับแอป Gmail นะครับทุกคนกดเลื่อนไปเจอก็จะเจอเลยนะครับ ว่ารหัสผ่านเขาเก็บไว้ในนั้นนะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าดำเนินการต่อ แล้วเราก็ป้อนรหัสผ่านใหม่นะครับ ป้อนรหัสผ่านของตัวเองใหม่คือรหัสผ่านที่เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็แล้วกดที่ติ๊กถูกตรงสี่เหลี่ยมด้วยนะครับว่านำฉันออกจากระบบ Facebook ในที่อื่นๆทั้งหมดที่อาจมีการเปิดใช้งานในบัญชีของฉัน เลือกตัวเลือกเนื้อนี้หากมีบุคคลแปลกหน้าให้ใช้บัญชีของคุณกดแตะไปเลยแล้วกดคำว่าถัดไป แค่นี้เองเราก็จะได้รับป้อนรหัสผ่านใหม่เป็นที่เรียบร้อย ก็อย่าลืมจดกันด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าสมมติใครจำรหัสผ่านของตัวเองไม่ได้นะครับ ก็สามารถจดไปเลยก็ได้ หรือว่าแคปหน้าจอเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครเกิดรักกันชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าถ้าสมมติมี เสียงอะไรหรือเสียงข้อความอะไรต้องขอประทานอภัยด้วยครับ เพราะว่าผมลืมปิดการแจ้งเตือนต้องขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับผม ก็อย่าลืมไปฝากติดตามช่อง TikTok ของผมด้วยละกันนะครับ เป็นช่องนี้ Leo Channel นะครับ นี่ครับ Leo Channel 739 นะครับ แล้วก็ IG ของผมนะครับ IG อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับผม ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยกันกดติดตามนะ ตอนนี้ YouTube ก็ 80 กว่าแล้ว ทุกคนอย่าลืมฝากกดติดตาม IG แล้วก็ TikTok ให้ผมด้วยละกันนะครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ